ยิ่งมาเที่ยว ยิ่งได้ความรู้ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี ที่นี่ห่างจากหาดชะอำเพียง 20 กิโลเมตร หากคุณชอบการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ชม ใช้ ชิม ช็อป แชร์ ชมการสาธิตงานเกษตรกรรมด้านต่างๆ การปลูกพืชหมุนเวียน การปลูกไม้ผลพันธุ์ดี การเพาะเลี้ยงไม้สวยงาม การเพาะเห็ด การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็ก การแก้ปัญหาดินที่แข็งเป็นดานที่ไม่สามารถปลูกพืชได้ด้วยหญ้าแฝก การใช้หญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ การปรับปรุงบำรุงดิน การผลิตถ่านชีวภาพ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ แพะห้วยทราย ไก่เขียวห้วยทราย ตลอดจนการศึกษาต้นแบบการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ การเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ที่นี่มีสิ่งน่าสนใจมากมายให้คุณได้ท่องเที่ยว เก็บเกี่ยวความรู้แบบเพลินๆ ใช้ความรู้ที่ได้ไปปรับประยุกต์ใช้ และพัฒนาอาชีพในรูปแบบของคุณ แล้วไปพักผ่อนหย่อนใจ ชิมกาแฟและเครื่องดื่มหลากหลาย จากร้านกาแฟห้วยทรายคอฟฟี่ ที่มีสูตรเฉพาะตัว ใช้เมล็ดกาแฟจากกลุ่มเกษตรกรแปรรูปกาแฟดอยน่านคอฟฟี่บีน อำเภอปัว จังหวัดน่าน และอาหารรสชาติอร่อย ราคาถูก พร้อมให้คุณได้ฝึกอาชีพ ด้านการทำอาหารแบบจับมือทำ บอกทุกสูตร ทุกวิธีการ ช้อปปิ้งสินค้าเกษตรหลากหลาย ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมสวยๆ และพันไม้นานาชนิด จากกลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพที่เป็นผลสำเร็จจากเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 และ 2 พัฒนาสู่ขั้นก้าวหน้าขั้นที่ 3 โดยตรง เมื่อคุณมาแล้ว คุณจะได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน อย่าลืม แชร์เรื่องราวดีๆ จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายไปสู่คนที่คุณรัก ที่นี่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี ยินดีต้อนรับ